ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆค่ะ เป็นงานสีตะกอทอเชิงราชวัตรลายบ้านไร่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานผ้าไหมแท้ 100% ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานทอมือค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะ ผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะจะออกเป็นโทนสีฟ้าค่ะพี่ๆค่ะฟ้าเทาๆนิดหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ เชิงริ้วด้านล่างนี่ค่ะพี่ๆสวยงามมากตรงนี้ค่ะ จะเป็นลายราชวัตรนะคะ พี่ๆราชวัตรจะค่อนข้างทอยากและก็เปลืองเส้นไหมมากค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 1 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะมาต่อเป็นผืนที่ 2 ค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีแดงค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นริ้วลายบ้านไร่ค่ะ จะเป็นโทลายบ้านไร่เนาะท้องผ้าด้านบนนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็มาเป็นเชิงด้านล่างค่ะ เป็นสีแดงสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะทอยกดอกลายราชวัตรค่ะ ขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 2 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะมาต่อเป็นผืนที่ 3 ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะเป็นออกโทนสีม่วงค่ะ ม่วงเหลือบออกส้มๆมาค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยสีจริงประมาณนี้เลยค่ะ ลายบ้านไร่ค่ะ ทอราชวัตรเชิงเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะลายราชวัตรนี่ค่ะ ชมใกล้ๆเลย ขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 3 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 4 ค่ะ เรายังอยู่ในงานสีตะกอทอราชวัตรเชิงลายบ้านไร่ค่ะผืนนี้จะออกเป็นโทนสีชมพูค่ะพี่ๆค่ะชมพูกลีบบัวเนาะจ้ะนี่ค่ะ ทอสลับได้สวยงามมากค่ะ เชิงด้านบนก็จะออกเป็นแดงๆหน่อยค่ะพี่ๆค่ะริ้วค่ะ ท้องผ้าด้านล่างเป็นริ้วค่ะ ทอยกดอกราชวัตรค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 4 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะมาต่อผืนที่ 5 ค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีเหลืองนวลค่ะ เหลืองนวลสวยงามมากนี่ค่ะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นริ้วบ้านไร่ค่ะ แล้วก็มีเชิงด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะทอยกดอกราชวัตรเช่นเดิมค่ะ ขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ จัดโปรให้พี่ๆค่ะอยู่ที่ 1,590 บาทจัดส่งฟรี กด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะมาต่อเป็นผืนที่ 6 ค่ะผืนนี้จะโทนออกเป็นสีม่วงเข้มๆสวยงามมากพี่ๆค่ะผืนนี้สวยมากค่ะนี่ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นริ้วบ้านไร่ค่ะ แล้วก็เชิงค่ะ เชิงราชวัตรทอยกดอกราชวัตรเชิงค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 6 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ จัดโปรอยู่ที่ 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะมาต่อเป็นผืนที่ 7 ค่ะพี่ๆค่ะผืนสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ยังอยู่ในงานสีตะกอทอราชวัตรลายบ้านไร่เชิงชไลเชิงนะคะพี่ๆค่ะทอยกดอกราชวัตรค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีเทาค่ะพี่ๆค่ะสีเทาตัดฟ้าเล็กน้อยค่ะคลาสสิกสวยงามมากเลยค่ะพี่ๆค่ะชมใกล้ๆเลยสวยคลาสสิกมากค่ะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด7แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะจัดโปรค่ะพี่ๆค่ะอยู่ที่ 1,590 บาทจัดส่งฟรีค่ะ หรือสำหรับพี่ๆท่านใดไม่สะดวก โอนนะคะพี่ๆขาอ้วนมีบริการเก็บปลายทางให้พี่ๆด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้พี่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้อ้วนขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ